สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะอยู่กับ vlog ของผมเองนะครับ COPPERdechawat นะฮะ วันนี้ก็จะมาทำ vlog เกี่ยวกับ ส่งต่อความรักนะครับแต่ว่า ตอนนี้เราหิวข้าวนะครับก็เลยมากินข้าวก่อนนะฮะ รู้สึกอยากกินราเมงนะครับ ก็จะมากิน ราเมงนะครับทุกคน นี่ฮะเราก็เข้ามาในห้างแล้วนะครับ เดี๋ยวไปตามหาร้านฮาจิบังนะครับเป็นร้านราเมงที่ อร่อยนะครับกินข้าวก่อนแล้วก็ ค่อยทำภารกิจที่เราได้รับมอบหมายมานะครับ นี่ก็เพิ่ง เลิกเรียนมาเลยนะครับ ถือกระเป๋านักเรียนมา เดี๋ยวเราขึ้นไป บันไดเลื่อนนะฮะ หรือเราจะขึ้นลิฟต์ดี บรรยากาศนะครับของห้าง นี่เราก็มาถึงชั้นของกินแล้วนะครับเดี๋ยวเราทำการหาร้านกันดีกว่า นะจ๊ะน้องๆ วันนี้ใส่แว่นเป็นเด็กเนิร์ดเลยนะครับ จริงๆผมเป็นคนสายตาสั้น เท่าไหร่วะ ประมาณ150นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยใส่แว่นเท่าไหร่ใส่ตอนไปเรียน เพราะว่านั่งหลังห้องเลยอะแล้วก็มองอะไรไม่เห็นก็เลยไปตัดแว่นมา ไหนอะร้าน ฮาจิบังฮาจิบัง นี่เรามาเช็คอินนะครับที่ เซ็นทรัลพระราม 9นะครับ แบบอยากกินราเมงมากก็เลย บอกแม่ว่ามาส่งที่นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปซ้อมเต้นต่อนะครับ ว่าหิวจัด ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง ไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำและไม่เคยสมหวัง อาจเป็นเพราะ เจอแล้วเจอแล้ว เราเข้าร้านกันดีกว่านะฮะทุกคน ฮาจิบัง กินตั้งแต่เด็กแล้วอะอร่อย นี่ ถึงแล้วนะครับ ฮาจิบัง เดี๋ยวเราเข้าไป ในร้านกันดีกว่า กินแบบคนเดียวแบบเหงาๆ นั่งไหนดี นะครับ นี่ครับเราก็ ถึงที่ ฮาจิบังแล้วนะครับ ปึ๊บ เอา ซารุราเมงครับ
ค่ะ
ก็ ทาโกยากิครับ แล้วก็ อันเนี้ยครับ
เป็นชีสนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ น้ำเปล่า1ขวดครับ
รับน้ำแข็งไหมคะน้ำเปล่า
ไม่รับครับ
ไม่รับนะคะ
รับแก้วครับ
เป็นซาลุหนึ่งที่ทาโกะหนึ่งที่เมนชีสหนึ่งที่นะคะเครื่องดื่มเป็นน้ำเปล่าหนึ่งขวดแก้วเปล่าหนึ่งใบนะคะ
ครับผม
รออาหารสักครู่ค่ะ
โอเคครับ เนี่ยทุกคนเราก็ได้รับมอบหมายนะครับในการ ทำจดหมายรักนะครับส่งให้เทรนนีนะฮะทั้ง24คนว่าเราจะส่งให้ใคร ซึ่งผมก็คิดมาแล้วว่าวันนี้นะฮะผมจะไป ส่งให้กับคุณภูรัชชัยนะฮะ แต่ไม่รู้ทัดใจได้หรือเปล่าเฮ้ย อาหารมาแล้วนะฮะทุกคนเดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับ อร่อยมาก ทุกคนผมรู้สึกว่า ไม่น่าอิ่ม เดี๋ยวสั่งเพิ่มดีกว่าครับ ก็นะครับ สั่งอาหารเพิ่มครับ
ค่ะ
เอา ที่มันเป็นต้มยำอะครับ
ต้มยำใช่ไหมคะ
ครับกุ้งอะครับ
ต้มยำกุ้งนะคะ
ครับผมไม่ใส่ผักนะครับ
ไม่ใส่ผักอะไรเลยใช่ไหมคะมันจะมีผักชีกับเห็ดอะค่ะ
ไม่ใส่ผักชีครับ
เป็นต้มยำกุ้งไม่ใส่ผักชีนะคะ
ได้ครับ สั่งต้มยำกุ้งไปนะทุกคน หมดแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเรารอ อีกอันนึงมานะฮะ บะหมี่ เอ้ยไม่ใช่บะหมี่ราเมงต้มยำกุ้งนะครับ เริ่มอิ่มแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยว <coughs> ไปจ่ายตังค์แล้วก็ โอ้ยปากเปื้อน เดี๋ยวไปจ่ายตังค์นะครับแล้วก็ ไปซ้อมเต้นกันต่อดีกว่า โอเคเจอกัน ทุกคนเราก็ถึงที่ซ้อมเต้นแล้วนะครับนี่ได้จดหมายมาแล้วนะฮะแต่ว่า เดี๋ยวรอคุณพุทธชัยมานะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาให้เขานะครับแล้วก็มาดูปฏิกิริยาเขานะครับว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับเวลาที่ให้นี้ไปนะครับ นี่เราอยู่กับพุทธชัยแล้วก็พีมาสุนะครับ
ครับผม
คุณลองเดาว่าผมจะให้ใครอ่ะ
ไม่รู้เลยครับ
อะไรเนี่ยจรวดเหรอครับ
ไม่ใช่ ไอเนี้ยการ์ด
เครื่องบินกระดาษเหรอครับ
วันวาเลนไทน์นะครับเดี๋ยวผมจะ เอางี้ ทุกคนหลับตานะครับ ครับ
หลับแล้วครับ
ผมจะจิ้มนะครับว่าใครที่จะได้จดหมายความรักไปนะครับ นี่ครับ
โดนยิงครับ แล้วไงครับ
เฮ้ยครับคุณลืมตาได้เลยครับ
โอ้ลืมตามมาแล้วครับ
เอาเฟรม นี่เดี๋ยวเราจะมาให้ภูนะฮะนี่ก็คือจดหมายให้ภูเปิดแล้วอ่าน
ผมมาได้เลยใช่ไหมครับ
อ่านได้เลย
อะไรอะไรเนี่ยโอ้โห
โอ้มาเป็นเรือเลยครับ
เอ้าเดี๋ยว ยังไม่
มีลายเซ็นนะครับนี่ได้ลายเซ็นจากคอปเปอร์เลยนะเนี่ย
อ่าน
อ่านไปแล้ว ขอบคุณครับผม
ครับผมให้ได้หมดเลย
ต้องโชว์ไหมต้องโชว์
ไม่เป็นไรไม่ใช่
โอเคไม่เป็นไรก็ได้ครับ
ครับ โอเคครับก็ถือว่าภารกิจวันนี้สำเร็จไปด้วยดีนะครับ
ครับผมได้รับอ่านจดหมายเรียบร้อยแล้ว
นี่อยู่กับพอแล้ว ดีใจไหมดีใจไหม
ดีใจครับดีใจครับซาบซึ้งที่ได้จดหมาย
เป็น โอเคครับบ๊ายบายครับพบกับ vlog ครั้งต่อไปอาทิตย์หน้านะครับ
ที่อาจจะไม่มีพวกเราแล้วก็ได้นะครับ อาจจะเป็นแค่สถานที่นี้แล้วก็ว่างเปล่า
โอเคครับบ๊ายบายครับเจอกันครับผม